สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสสอน ถึงเรื่อง การไม่หลงสังขาร และการไม่หลงบริขาร พระองค์ตรัสไว้ว่าชีรันติเว ราชรถาสุจิตตา อโถสรีรัมปิชรังอุเปติสตัญจะธัมโมนะชรังอุเปติ สันโตหเวสัพพิปเวทยันติ แปลความว่า ราชรถงดงามอารามรัฐ สารพัดประดับประดาน่าชมนัก ก็มีอันคร่ำคร่าไม่น่ารัก ตรงนั้นหักตรงนี้หมองต้องพลัดแพลง สรีระร่างกายก็คล้ายรถ ที่งามงดก็เพราะจิตคิดปรุงแต่ง เครื่องประดับเสื้อผ้าราคาแพง เพชรพลอยแฝงงามสับระยับตา เครื่องประดับชั้นดีมีมากมาย แต่ร่างกายสำรับเดียวรู้เจียวหวา มีแต่นับวันแต่แก่ชรา เก่าคร่ำคร่ายานเหี่ยวใครเหลียวมอง จงยกจิตไตรตรองมองให้เห็น ในประเด็นเป็นจริงสิ่งทั้งผอง แล้วละความยึดติดที่จิตครอง ไม่เศร้าหมองเพราะรู้เห็นตามเป็นจริง